สวัสดีครับวันนี้พบกับผมแล้วมาคนบนฟ้านะครับ วันนี้ผมมารีวิวรถมังกี้นะครับ ตัวนี้เป็นมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ เปิดตู้คอนเทนเนอร์มาตอนที่ว่าไปดูอะไรเชียงกงนะครับ ตอนซื้อมาในราคาคันนี้นะครับ ของนอกเลยอินวอย ในราคา ประมาณ 30,000 หรือ 40,000 กว่าบาทเนี่ยครับ นำเข้ามา แต่ก่อนก็ตัวถังสีขาว ตัวโครงนี้จะเป็นสีดำนะครับก็มาทำสีใหม่ครับ ตอนนี้ก็คือขับได้แต่ไม่ได้ขับรถของเถ้าแก่นะครับ เครื่องยนต์ 50 cc นะครับ นี่ ตาฮอนด้า มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ขับได้ครับ มีคลัตช์ด้วยนะครับแม่ มังกี้ครับ รถญี่ปุ่นแท้ๆเลยครับนี่ ก็ไม่ได้แต่งนะครับ ไม่ได้ดูแลก็เมื่อไม่ได้ขับแล้วก็เลยจอดไว้เลยครับนี่ แต่ ตัวนี้ ก็น่ารักครับ สไตล์คันเล็กๆนะครับ มีครบ ก็ตอนที่ว่ามาเปิดตู้มาปุ๊บก็เจอเถ้าแก่ก็ เรารู้จักกับพรรคพวกนะครับ ที่ไปซื้อ เครื่องรถมือสองเกียร์มือสองก็คือซื้อต่อมาครับ ก็มาทำสีใหม่ทำสีโครงแต่ก่อนเขาก็ขับเล่น ซื้อมาคู่กับ C70 นะครับ ตอนนี้ไม่ได้ขับแล้ว อันนี้เป็นมังกี้ของญี่ปุ่นแท้ๆเครื่องยนต์ สัญชาติญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ ตัวนี้ สวยครับ ถ้าแต่งดีๆขึ้นถือว่าสวยครับ อันนี้โอ้ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ มารีวิวรถมังกี้ให้ดูใหม่ นะครับกะว่าจะแต่งอยู่ครับ เดี๋ยวมีเวลาทำสีใหม่ ทุกอย่างใหม่หมดเลย ภาพ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ